สวัสดีค่ะวันนี้ซาร่าจะพาทุกคนไปกินชาบูเจริญรสนะคะ ไปค่ะซาร่าถึงอ่าร้านแล้วนะคะนี่นะคะ อาหารเขาก็จะมีตามนี้นะคะชาบูเจริญรสอ่าอาหารเขาสดอร่อยมากเลยค่ะไม่ว่าจะเป็น นี่นะคะปลาหมึกกรอบแมงกะพรุนปลาหมึก แล้วก็นี่ค่ะโซนผักนะคะ ผักค่ะผักเห็ดแล้วก็เห็ดเข็มทอง ผักบุ้ง ฟักทอง แครอท ข้าวโพดนะคะกระหล่ำผักกาดนี่ของทานเล่นนะคะ ก็จะมีลูกชิ้นทอด นักเก็ตนะคะเฟรนช์ฟรายนะคะ มีลูกชิ้นนึ่งนะคะ แล้วก็ นี่นะคะลูกชิ้นนึ่งแล้วมีข้าวผัดนะคะ ทุกคนข้าวผัด นี่ลูกชิ้นนึ่งนะคะ ทุกคน มีของกินเล่นด้วยนะคะ ของกินเล่นเสร็จก็มีไอศครีมไอศครีมสิบสองรสนะคะไอศครีมสิบสองรสเลยนะคะ ทุกคนนี่ค่ะก็จะไม่ว่าจะเป็นเผือกชาเขียว choc chip นะคะ อันนี้ก็จะเป็นอ่า เฉาก๊วยนะคะเฉาก๊วยเฉาก๊วยเฉาก๊วยนมสดนะคะ นี่ค่ะอาหารที่น้องซาร่าสั่งมาได้แล้วนะคะ เป็นโกดังใหญ่เลยนะคะโกดังใหญ่เลยค่ะ นี่ค่ะน่าอร่อยไหมคะทุกคนนี่ค่ะ มาเป็นสั่งมาเป็นโกดังเลยนะคะทุกคนมาทานด้วยกันค่ะนี่ค่ะ วิธีกินชาบูน้องซาร่านะคะ วิธีกินชาบูแบบให้อร่อยต้องทานแบบนี้เลยนะคะ ทุกคน นี่ค่ะหมูสามชั้นยั่วๆอ้าวกินไปเลยค่ะมาทานด้วยกันนะคะ ต้องมาลองทานนะคะชาบูเจริญรสนะคะอร่อยมากค่ะนี่ค่ะกุ้งเน้นๆค่ะกุ้งเน้นๆค่ะทุกคน กุ้งสดอร่อยมากเลยนะคะแนะนำทุกคนมาทานนะคะชาบูเจริญรสนี่น้องสลากมา อ่าทานที่สาขาเดอะซันนะคะอนุอนุสาวอนุสาวรีย์นะคะทุกคน อ่า กุ้งสองตัวไปเลย เต็มปากเต็มคำแน่นๆจิ้มจุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้มค่ะจิ้มน้ำจุ่มค่ะอ้าวกินเลยค่ะ อืมกรอบอร่อยมากเลยค่ะทุกคน กินค่ะแล้วต่อไปกินไอกินหวานนะคะต่อด้วยไอศครีมนะคะไอศครีมสิบสองรสตักมาแค่สอ่าลองชิมอืมอร่อยหวานชื่นใจอีกสักคำหนึ่งค่ะมาทานด้วยกันนะ